สวัสดีค่ะ พาไปส่องรีแอคนิว วงศกรกับนาทีเห็นฉากเลิฟซีนของนาว ทิสานาฎกับหนุ่มเอสกันตพงศ์ในละครแม่เบี้ยค่ะ บอกเลยว่าแฟนตัวจริงเห็นแล้วอึ้งไปเลยค่ะ
Loved me for who I can't go back to.
ลงจอให้ได้รับชมกันไปเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับละครฟอร์มยักษ์อย่างแม่เบี้ย 2021 โดยผู้จัดเอ ศุภชัยนำแสดงโดยนาว ทิสานาฎเอส กันตพงศ์และรถเมล์คนึงนิดค่ะ โดยมีกำหนดออนแอร์ตอนแรกในวันอังคารที่ 27 กรกฎาคม และฟันเรตติ้งไป 2 ตอนแรก 4.4 และ 4.1 ค่ะ ล่าสุดค่ะ feedback ตอนแรกทำเอาพระเอกกล้ามล่ำอย่างหนุ่มนิว วงศกร แฟนหนุ่มของนาว ทิสานาฎถึงกับเก็บอาการไว้ไม่อยู่กับฉากสุดวิวเกือบจะได้เลิฟซีนกันไปแล้วค่ะ โดยหนุ่มนิวเผยความในใจสั้นๆว่าโทรศัพท์ช่วยไว้ ขณะที่สาวนาวก็แอบแฉแฟนหนุ่มแบบขำๆว่าพี่นิวโทรมาเหรอ โทรมาทำไมแหมแค่2ตอนแรกอาการเริ่มมาขนาดนี้อีกหน่อยสาวนาวคงจะอยู่ยากแล้วละสิ
When there's no hope loving for you who saw me before I knew who I'd be. What I have around me means nothing to me if I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting the chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love.